ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 14 สิงหาคม 2534 ก็จะขอคุยเรื่องธุดงค์ แต่ก่อนจะคุยเรื่องธุดงค์ก็ขอเล่าความเป็นมาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท เดือนนี้ป่วยมาก อาการป่วยเครียดติดต่อกันวันนี้ก็ลิ้นยังแข็งมาก เพิ่งเริ่มสอนกรรมฐานวันนี้หลายปีมาแล้ว เริ่มสอนก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ก็เป็นว่าเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2534 ได้เข้าไปในพระราชนิเวศ คือพื้นที่พระที่นั่ง อมรินทร์วินิจฉัย ความจริงก็ตรงกับวันพระราชสมภพ ของพระบรมราชินีนาถ แต่ว่าทุกปีเคยไปที่นั่งทักษิณไพศาล แต่ว่าปีนี้เข้าไปในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าในสถานที่นั้นเป็นสถานที่แต่งตั้ง คือมีการเลื่อนยศมีการแต่งตั้งอะไรเกิดขึ้นไม่ทำที่นั่น เช่นเลื่อนยศพระตั้งยศพระ ก็ตั้งที่นั่นเลื่อนยศก็เลื่อนที่นั่น แต่คราวนี้เป็นการเลื่อนยศ องค์เจ้าโสม เป็นพระวรวงศ์เธอ แล้วการไปคราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากว่าไปนั่งคอย เวลาก่อนจะถึงเวลาที่6ที่14ขอโทษที่ 6:30 น.เมื่อได้เวลาหลังเวลาเดียวนั้นเล็กน้อยก็เข้าวังวันนั้นฝนตกหนัก เป็นธรรมดางานของสมเด็จพระบรมราชินีนาถในทุกปีฝนตกหนักทุกปี พระข้างในเย็นสบายแต่คนข้างนอกบอกหนาวจัด ต้องหลบฝนไปตามๆกันก็ดีเหมือนกันเรียบร้อยดี กลับออกจากพระที่นั่งก็ 6 โมงเศษ หลังจากนั้นก็ไปที่วัดโพท่าเตียน ท่านเจ้าคุณ ต้องขออภัยนึกชื่อไม่ออก ธรรมราชานุวัตร เจ้าหน้าตรวจการภาค 3นิมนต์ให้ไปปลุกพระถึงสมเด็จพระบรมพระ วเรศวิทยาลงกรณ์ ความจริงพระที่ปลุกนี่เขาทำดีแล้ว เมื่อนั่งหลับตาปั๊บเริ่มภาวนาก็เห็นแสงปรากฏชัดแสงสวยมาก ก็เป็นอันว่าพระที่เขาทำดีแล้วก็ทำทับต่อไปที่ว่าช่วยกันทำ ก็ดี การที่ไม่มีพระสวดนั่งฟังเฉยๆนั่งทำเฉยๆนี่ดีมากจิตสงบดีมาก หลังจากนั้นก็กลับไปถึงซอยสายลม ก็นั่งคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตามสมควรมียกทรงเป็นหัวหน้า ยกทรงก็เล่าความเป็นมาของน้ำมันชาตรี ว่าน้ำมันชาตรีนี่มีเด็กคนหนึ่ง ป่วยไม่สบายเป็นโรคที่ก้นแดงจัด และมีความร้อนมาก ทีนี้พ่อของเด็กซื้อไปประมาณสัก3 ขวดหรือ30 ขวดไม่ทราบ นี่คนรับใช้ในบ้านของเธอลูกจ้างคนรับใช้ก็ไม่ถูกลูกจ้าง เป็นโรคทางท้องมา6 ปีเศษ แต่ว่ารักษาหลายโรงพยาบาลแล้วก็ไม่หาย เมื่อเห็นนายจ้างวางไว้ก็อ่านดูเขาก็บอกเขาแก้โรคต่างๆข้าจะขอเจ้านายก็เกรงว่าเจ้านายจะว่าเอาก็เลยเปิดกินแบบที่เรียกว่า กินกันแบบที่เรียกว่าอีก เป็นกันเองแบบกันเองนะ กินเข้าไป1 ช้อน หลังจากนั้นมา 2-3 วันอาการต่างๆก็ไม่ปรากฏ เมื่อไปตรวจโรคก็ปรากฏว่าโรคนั้นหาย แพทย์บอกว่าหายไปแล้ว เขาจริงจะป่วยมา6 ปี นี่นายจ้างมาทราบว่าลูกจ้างกินแล้วก็หายโรค ก็คิดว่าเราลองทาก้นลูกชาดูทีเถอะ ที่แรกก็คิดว่าน้ำมันชาตรีเป็นของสูงของเสก ทาก้นจะเป็นของต่ำแต่ความจริงไม่เป็นไรเป็นที่ไหนก็ทาได้ ก็เอาทาลงวันแรกหายไปประมาณ 80% เศษ วันที่สองก็หายทันทีทันใด นี่เป็นรายการหนึ่งหลายหลายรายการ ตอนนี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องธุดงค์บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะรำคาญเพราะเวลาสิ้นไปประมาณสักเกือบ10 นาที ธุดงค์คราวนี้ขอเล่าถึงตรงภาคอีสานต่อไป เพื่อให้จบเรื่องภาคอีสานและภาคเหนือ เรียกว่าหนังสืออันเล่นบรรดาท่านพุทธบริษัทเล่มนี้ถือเป็นเล่มสุดท้าย เพราะทำไม่ไหวแล้วเสียงไม่มี วันนี้ก็ย่ำแย่ลิ้นก็แข็ง เป็นว่าเมื่อถึงเวลาธุดงค์เวลานั้นเป็นพรรษาที่4หลวงพ่อปานมรณภาพแล้ว เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพแล้วท่านสั่งว่าถ้าฉันตาย เธอก็ไปขึ้นธุดงค์กับหลวงพ่อจงก็แล้วกัน ท่านเรียกหลวงพ่อจง แต่ว่าหลวงพ่อจงเรียกพ่อปานว่าท่านปาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลวงพ่อปานอ่อนกว่าพ่อจง10 ปีเศษนิดหน่อย เมื่อไปถึงหลวงพ่อจงไปขอขึ้นธุดงค์กับท่าน ไปกราบท่านท่านถามว่าเตรียมกฎไปไหนก็กราบเรียนบอกว่าจะมาขึ้นธุดงค์ครับ ท่านก็หัวเราะฮิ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 ตามนิสัยของท่าน ว่าจะขึ้นไปถึงไหนแล้วพระคุณ ไอ้การขึ้นธุดงค์ก็คือการเรียนวิชาการธุดงค์ ไม่ใช่ว่าเรามาขึ้นแบบต้นไม้ปีนทางโน้นปีนทางนี้ไม่ใช่อย่างนั้น เขาขึ้นกันทีเดียวทีหลังไปไหนก็ไปเองได้ ก็เลยบอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานตายแล้วครับ ไปเองน่าไปได้แต่ว่าผมก็ต้องพึ่งหลวงพ่อ พอหลวงพ่อก็ดีหลวงพ่อปานก็ดีเคยสงเคราะห์ผมในป่าอยู่เสมอ ท่านก็ยิ้ม ไม่พูดว่ายังไง ก็เลยถามนะบอกวันไหนเป็นวันดีครับ พ่อจงบอกวันจริงๆมันดีทุกวัน ของฉันเลิกดีทุกวันนะทุกๆเวลาเวลานี้ก็ดี เธอจะขึ้นตรงเวลานี้ไม่ได้ก็บอกว่าขึ้นครับ ท่านก็ทำสมาทานกรรมฐาน ก็แนะนำแนวเดียวกับพ่อปานเพราะว่าท่านเรียนมาด้วยกัน ท่านบอกว่าท่านปานกับฉันนะเรียนกรรมฐานมาด้วยกันจากหลวงพ่อสุน และก็หลวงพ่อปั้น แต่ว่าท่านปานแยกไปจะไปทำการก่อสร้างฉันไม่เอา ฉันทำกรรมฐานอย่างเดียว ก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็จบแล้วใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าจบ ฉันจบมานานแล้ว ถามว่าจบอะไร ท่านบอกที่แรกเรียนจบกอไก่ขอไข่ ต่อมาก็จบกอกาขอขา ถ้าถามว่าเวลานี้หลวงพ่อจบอรหันต์หรือยังครับ ท่านบอกข้าจะไปรู้แล้วเว้ย ก็ในเมื่อไม่มีคนอื่นพยากรณ์ข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไง เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าข้าไม่รู้เอางี้ก็แล้วกัน ขึ้นธุดงค์กันดีกว่าถ้าท่านก็นำกรรมฐาน ท่านนำกรรมฐานเสร็จ ก็นั่งกรรมฐานก็ประมาณ10 นาที ลืมตามาท่านก็ร้องฮิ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  ท่านบอกว่าไปเขานี่ดีนะ อันดับแรกไปถึงดงพญาเย็น เวลานั้นยังเป็นป่าทึบที่ปากช่องเป็นป่าทึบมาก ที่นั่นจะพบผีมาก เพราะผีสมัยขบถโบเดช พบกันตายที่นั่นมากเขาจะมาเยี่ยมเธอ ความจริงก็เป็นญาติกัน เพราะเป็นญาติร่วมชาติกัน และหลังจากนั้นเธอก็จะไปที่นู่นภูเขาภูกระดึงด้านทิศตะวันตก ที่นั่นเป็นดินแดนมีความสำคัญมากเธอต้องไปตามนี้นะ เธอต้องไปตามฉันพูด ที่ไหนมีอันตรายมากจงไปที่นั่น ที่ไหนมีอันตรายน้อยหลบไปพักชั่วคราวแล้วก็ไปเสีย ทั้งนี้เพราะว่าเราต้องการไปเอาดีกัน ก็กราบเรียนถามว่าอันตรายมันจะมากขนาดไหนครับท่านก็จะบอกเอางี้ก็แล้วกัน ในเมื่อไปถึงแล้วจึงค่อยรู้กัน เป็นว่าวันพรุ่งนี้เช้าหลังจากฉันเช้าเสร็จเธอออกเดินทางคืนนี้นอนที่นี่หนึ่งคืน ก็เป็นอันว่านอนอยู่กับท่าน ท่านจัดที่หอสวดมนต์ให้นอน ตอนเช้าฉันข้าวไปบิณฑบาตฉันข้าวเสร็จก็ออกเดินทางกราบลาท่าน ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าไปก็หัวมาที่ ท่านก็เป่าเขาหม่อมคนสามพรวดไปสามองค์ ท่านบอกว่าเธอจงเดินเหมือนฉันนะ คำว่าเดินเหมือนฉันพวกเราเองก็สงสัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่าเดินเหมือนท่านมันเดินยังไงแต่ความจริงท่านเดินช้าๆแต่เร็วมาก ถ้าท่านเดินรู้สึกเดินเนิบๆก้าวช้าๆพวกเราต้องวิ่งตาม เพราะเอาเป็นว่าตั้งแต่ไปจนทั้งกลับเธอจงเดินเหมือนฉัน เมื่อสมัยก่อนฉันไปเดินธุดงค์ ท่านไปที่เขาภูกระดึงนี่เป็นจุดหมายปลายทางจุดหนึ่งท่านไปก็เคยไป เพราะที่นั่นต้องสู้ต่อสู้อันตรายหนัก ที่ไหนหนักที่ไหนเราต้องไปที่นั่น ฉันไปวันแรก ก็ถึงดงพญาเย็น และพักที่ดงพญาเย็น3 คืน หลังจากนั้นเราก็เดินตรงไป ทางด้านจังหวัดเลยได้ขอนแก่นมุ่งหน้า ตัดมุมหาจังหวัดเลย แล้วก็ไปพูดอยู่เขาภูกระดึงแล้วก็อยู่ที่นั่นตลอดกาลจนกว่าถึงเวลากลับ ที่นั่นมีของดีๆเยอะหนึ่งช้างช้างก็เยอะ พอพูดถึงช้างพวกเราก็ชอบใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจอช้างที่ไหนสบายใจที่นั่น แต่การที่สองเสือก็เยอะ สัตว์ต่างๆเยอะแยะมากน่าชมน่ารักมาก แต่ถ้าว่าพระธุดงค์ตายมาหลายองค์แล้ว ให้ท่านลงท้าย พระอาตมาก็ยิ้มเรื่องความตายเป็นของเล็ก เพราะว่าทราบอยู่ว่า ความตายมีกับเราทุกขณะตามที่พระเจ้าทรงสอน ถ้าตายเมื่อไรก็ไปพรหมเมื่อนั้น ก็รวมความว่า ตั้งใจตัดสินใจเดินทางไป ความจริงจากวัดหน้าต่างไปนครไปปากช่อง วันเดียวไม่น่าจะถึง ก็เดินไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆตามสบายๆแต่ว่าสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้นั่นคือท่านอินทกะ นึกถึงท่านเมื่อชุมนุมเทวดาเสร็จนึกถึงท่านท่านก็มาท่านมหาราชก็มา ท่านมอบหมายท่านอินทกะ ท่านอินทกะท่านก็มาท่านบอกไม่เป็นไรครับไป วันนี้เดินตามแบบหลวงพ่อจงท่านว่าอย่างนั้น พอเดินไปสักครู่หนึ่งก็เป็น เวลาประมาณ3 โมงเย็นเศษ ต้องเริ่มปักกลดเพราะป่าทึบมากน้ำค้างเริ่มตก ถามท่านอินทกะว่าที่นี่ที่ไหนถ้าบอกที่นี่คือที่เขาเรียกกันว่าดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟ ตามธรรมดาถ้าเดินธรรมดาแล้ววันหนึ่งจะไม่ถึงที่นี่ต้องเดินถึง3 วัน แต่นี่หลวงพ่อจงท่านบอกให้เดินแบบท่าน ก็ต้องเดินตามท่าน ถ้าถามว่าที่มาถึงวัยเนี่ยอาศัยอะไร อาศัยที่อินทกะช่วยใช่ไหมถ้าบอกไม่ใช่เพราะหลวงพ่อจงช่วย ในที่สุดก็หาที่ปักกลด ก็ได้ภูเขาลูกหนึ่ง มีเงื้อมถึงมีเงื้อมชะโงกออกมา ข้างในเป็นถ้ำเล็กน้อย พอที่จะบังน้ำค้างได้ดีอาศัยต้องบังน้ำค้าง ก็ปรากฏใต้เงื้อมเขานั้น พอปรากฏเรียบร้อยแล้วก็มานั่งสงสัยว่าเราจะมีน้ำที่ไหนกินน้ำที่ไหนใช้ ทีนี้สกัดก็บอกว่าในสถานที่ปรากฏนี่น้ำใช้น้ำกินไม่ยาก อยู่ใกล้ๆท่านก็ชี้ให้ดู ก็เดินไปมือตามมือท่านชี้ก็เจอบ่อน้ำใสเป็นธารน้ำตก ธารน้ำตกเราเป็นอ่างน้อยๆนั่งขังอยู่อ่างน้ำตกก็ไม่แรงนัก อาบกินกันแบบสบายๆก็มีความสุข พอถึงเวลาก็เข้าที่พัก ท่านอินทกะท่านก็หายไป ความจริงเทวดาท่านจะมาแสดงอยู่เสมอก็ไม่ได้เพราะว่างานของท่านก็มี เมื่อถึงเวลาใกล้ค่ำความจริงเวลาก็ไม่นานประมาณสัก4 โมงเย็นกว่าๆก็เริ่มค่ำเพราะตะวันพลับยอดไม้ เวลานั้นต้นไม้สูงมากต้นไม้มีเยอะเป็นป่ารกชัด จะจุดภายในโปร่งบ้างรกบ้างตามสภาพของป่าไม่ใช่ป่าเตียงรัง เมื่อปรากฏเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งกรรมฐานกันอาบน้ำเสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานกัน พอนั่งกรรมฐานกันเรียบร้อยดีใช้เวลาประมาณ15 นาที ก็รู้สึกว่ามีคนจำนวนมาก แบกปืนมาแต่ไปเป็นเล็กยาวของทหาร แต่งตัวเหมือนทหารทุกคน มาเป็นจำนวนร้อย มาไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายทางเหนือก็มาฝ่ายใต้ก็มา มาถึงเข้าต่างคนต่างปะทะกันยิงกันขนาดหนัก ไอ้หูแล้วก็ไดินเสียงปืนขนาดหนักแต่ก็ไม่ตกใจ ถือว่าภาพก็คือเป็นภาพ เราจะห้ามภาพที่ไม่เกิดไม่ได้ในเมื่อเขาอยากจะยิงก็ยิงกันก็ถือว่าโลกนี้เป็นของธรรมดา ก็นึกในใจในเวลานั้นตามแบบฉบับกรรมฐาน ตามแบบฉบับกรรมฐานก็มีสองอย่างคือมีอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิด ก็มีความใคร่ครวญว่าการเกิดเป็นคนนี้มันไม่ดี คนทั้งสองฝ่ายที่ยิงกันเวลานี้ไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยโกรธเคืองกันมาก่อนต่างฝ่ายก็ต่างมายิงกันเพราะต่างคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถ้ามีการล้มตายกันหลายคนในที่สุดภาพนั้นก็หายไป กว่าภาพจะหายไปบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่เวลาก็เกือบจะเวลา จะเกือบตีสอง ในเมื่อภาพนั้นหายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏภาพเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพคนเจ็บคนตาย เดินเข้ามาหา ก็ถามว่าพวกเธอทำไมจึงยิงกัน เขาก็บอกว่าเพราะเขาสั่งให้ยิง ถามว่าใครสั่งให้ยิงคนหนึ่งบอกผู้ขโมยสั่งให้ยิงครับ อีกคนหนึ่งฟังบอกผู้กองให้สั่งให้ยิงครับ ถามว่ายิงกันทำไม เขาบอกว่ามีอาศัยในการรบในสมัย เมื่อพ.ศ. 2476 ถามพวกเธอตายไปหลายปีแล้วนี่ ถ้ายังไม่ไปไหนหรือ เขาบอกพวกผมเป็นสัมภเวสีครับ ถ้าเวลานี้เธอมาทำไม ผมมาขอส่วนบุญ ขอส่วนบุญแล้วทำไมทำท่าแขนร่องแรงกันบ้าง แผลเลือดไหลบ้างอะไรบ้างก็บอกว่า ในลักษณะการตายของผมผมตายแบบนี้ครับ บางคนก็หูขาดบางคนก็ตาทะลุไปข้างหนึ่ง ลูกปืนเข้าลูกตา บางคนก็ขาเป๋ขาก็โยกกระเยก ถูกยิงขาบ้างถูกยิงแขนบ้างอยู่ที่เดียวตามตัวบ้าง นึกสังเวชสลดใจ ก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอต้องการบุญอะไร เท่าที่ฉันมีอยู่นี่ฉันไม่ปิด ฉันไม่ขัดข้องให้หมดทุกอย่าง ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับบุญใดที่ท่านบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน จะพึงมีผลกับท่านเพียงใดผมขอโมทนาบุญนะครับ เธอก็สบายง่ายๆใกล้ๆดีสั้นๆดีนะ ก็บอกว่าเธอจงตั้งใจนะเขาก็นั่งพนมมือ เมื่ออธิษฐานใจผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วตั้งแต่ชาติในอดีต และชาติต้นที่ทำบุญ จนทั้งปัจจุบันนี้สะสมตัวมากแล้วเพียงใด บุญนี้จะพึงให้ประโยชน์และความสุขข้าพเจ้าเพียงใดขอบุญนี้จงได้แก่พวกเธอทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดขอเธอจงโมทนา เธอโมทนาเธอกราบไปครั้งหนึ่ง รูปร่างก็เหมือนเดิม กราบไปครั้งที่สองรูปร่างก็เหมือนเดิม กราบไปครั้งที่สามรูปร่างเป็นเทวดาหมด ปรากฏว่าที่เป็นเทวดาในเวลานั้นจริงๆ60 คนเศษ ก็เป็นเทวดาทั้งหมด แต่ว่าเทวดาคนนั้นเทกันแน่เหมือนกัน เมื่อหมดสภาพจากความเมื่อเป็นเทวดาแล้วสภาพเทวดาก็ค่อยหายไปเป็นภาพเดิม ย่องไปอีกสองกรด ไปขอตามเดิม เขาก็ให้เหมือนกัน เป็นอันว่ายิ่งให้ก็ยิ่งสวยขึ้นยิ่งให้ก็ยิ่งสวยขึ้น ถึงกรดที่สามสวยสดงดงามมาก นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ใครเขาบอกว่าตายแล้วสูญตายแล้วสูญนี่มันก็ต้องสงสัยเหมือนกัน เป็นว่ากว่าจะหมดเวลาจริงๆ หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเป็นเวลา 4:00 ทุกคนก็ออกจากกลด มานั่งพบกัน เล่าความเป็นมาก็เหมือนกันหมด เขาทั้งสององค์ก็บอกว่าก่อนที่เขาจะมาหาท่านน่ะผมก็เห็นว่าเขายิงกัน แล้วเขาก็มาหาท่าน และในที่สุด เขาไปหาผม แล้วไปหาอีกองค์หนึ่ง ก็รวมความว่าเขาขอบุญทั้งสามองค์เทวดาคนนี้ได้กำไรมาก ที่นั่งคิดกันดูทีก็น่าคิดเหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทปัตตานุโมทนาใหม่ นี่บรรดาญาโยมทั้งหลาย จงอย่าทิ้งการโมทนาความดีของคน คนที่ก็ทำความดีที่เขาใส่บาตรก็ดีเขาให้ทานก็ดีเขารักษาศีลก็ดีเขาฟังเทศน์ก็ดีเขาเจริญกรรมฐานก็ตาม เขาทำงานก่อสร้างก็ตามขึ้นชื่อเป็นความดี ถึงแม้ว่าเป็นความดีที่ทำกับพ่อกับแม่ที่เขามีความกตัญญูรู้คุณ เราพอยินดีกับเขาความดีนั้นก็สนองตัวเรา ดูตัวอย่างเทวดาทั้ง60 คนเศษ อาตมามานั่งคิดว่าจะได้เปรียบกับเราซะอีก ขอจะอาตมาไปหมดทุน ถ้าขออีกสององค์อีกคนละหมดทุน จะได้สามหมดทุน ก็ลืมถามว่าไปเป็นเทวดาชั้นไหน และก่อนจะไปแกหันกลับมาบอกว่าขอลาแล้วครับ เมื่อกี้ลืมลาไปไปขอให้สององค์ เป็นว่าทั้งสององค์มาคุยกันพอคุยไปคุยมาก็เวลาใกล้สว่าง ก็เป็นว่าคืนนั้นไม่ได้นอนกัน นั่งกรรมฐานคุยกับผีให้ผลกับผี เวลาใกล้สว่างก็ปล่อยให้สว่างนั่งคุยกันเดี๋ยวนึงนั่งสงบเท้าจิตสงบ เลิกคุยกันทำกรรมฐานอีกนิดหนึ่ง นั่งหายใจสบายๆพอลมสบายๆจิตสงบดีแล้ว ปรากฏว่าหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆก็ลืมตามาลืมตาพร้อมกันถอนกรรมฐานพร้อมกัน คิดว่าจะไปบิณฑบาตทางไหน ก็เป็นว่าเห็นบรรดาเทวดาทั้ง60องค์เศษ ท่านมาในภาพเทวดาเลย ท่านถึงต้องกราบท่านบอกว่าท่านขอรับไม่ต้องไปบิณฑบาตที่ไหน พวกผมได้รับผลบุญความดีจากท่านมีความสุข เดิมทีเดียวผมมีความทุกข์มากคนตายเป็นสัมภเวสี การรบราฆ่าฟันกันนี่เป็นของไม่ดีแต่จำเป็นจะต้องรบเพราะเราอยู่ใต้บังคับบัญชา เมื่อถามว่าเท่าที่มาเมื่อคืนเนี่ยตามมาฝ่ายเดียวหรือสองฝ่ายบอกมาสองฝ่ายครับ ต่างคนต่างตายต่างคนก็ต่างมา ถามว่าตายเวลานั้นจริงๆเท่าไหร่ท่านบอกเขาบอกว่านับ ถึงจะเป็นร้อยคนเพราะต้องปะทะกันมาก แต่ก็บางส่วนเขาไปที่อื่น แต่พวกผมทราบว่าท่านจะมาเพราะเลยดักอยู่ที่นี่ ถ้าถามว่าวันนี้มีอะไรมาถวายบ้างล่ะเขาบอกมีข้าวมาถวายครับ ต่างคนมีไม่มีขันทองคำมีเป็นขันแก้วสวยมากแพรวพราวเป็นระยับ ตักข้าวใส่บาตรใส่ตั้ง60คนแต่บาตรไม่เต็ม ได้ประมาณครึ่งบาตร เวลาใส่ก็เต็มทัพพีตักเต็มที่ใส่เต็มที่ เมื่อใส่เสร็จพวกแกก็นั่งอยู่ที่นั่นมาเต็มอัตราของเทวดานะมีสดาแหลมเปียบสดชื่นมาก แต่ว่าขาดนางฟ้า ที่ขาดนางฟ้าเพราะการรบกันเขาไม่ได้ผู้หญิงไปรบด้วย ฉะนั้นเมื่อเธอใส่บาตรเสร็จพวกเราก็ฉัน เสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาเธอทั้งหลายก็ตั้งใจรับโมทนาอีกครั้งหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทพอโมทนาจบ ภาพเทวดาทั้งหลายนั้นผ่องใสกว่าเดิมขึ้นมากมีแสงสว่างขึ้นมาก ท่านก็เลยบอกว่านิมนต์ขออยู่ที่นี่3 คืนครับผมขอรับเลี้ยง ถามเรื่องอันตรายบอกไม่มีครับ ไม่มีแน่นอนพวกผมทั้ง30นี่ขอยืนยันว่าจะไม่มีอันตราย พอดีท่านอินทกาก็โผล่ ท่านอินทกาก็บอกว่าพวกนี้เขาจะป้องกันได้ดีครับเพราะเขาเป็นลูกน้องผม ในเมื่อเขาเป็นสัมภเวสีอยู่เขาก็เป็นลูกน้องผม ในเมื่อผมมาเขาก็มากับผม แต่ถ้าเขาไม่ให้ท่านเห็น เวลานี้เขาเป็นเทวดาแล้วเขามีอานุภาพมากขึ้น เขาก็ต้องเลี้ยงชดใช้ท่านบ้างแล้วก็ต้องติดตามท่านไปด้วย ในเมื่อผมไปเขาต้องไปด้วยก็ถามเทวดาคนนั้นว่าถามว่าไปไหมท่านบอกไป ในเมื่อฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้จะไปเดินเที่ยวที่ไหนดี ทางที่อินทกาบอกว่าจะไปเดินที่ไหนให้มันหายเมื่อย ท่านอินทกาบอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับทั้งคืนนะครับ นิมนต์จำวัดดีกว่า ก็เลยนอนใต้กรด นอนใต้ชะโงกเขา มีความเย็นสูงความเย็นดีมาก นอนไปนอนมาปรากฏเจ้านกยุง 2-3 ตัวมันเดินเข้ามาหา มาถึงก็มองหน้าพอจ้องหน้าก็ลำแผนป้ออวดความสวยของเธอ นึกในใจว่าเจ้านกยุงนี้ไม่รู้จักคนนะ ถ้าไปเจอคนจริงๆเขานกยุงก็นกยุงเถอะจะเหลือแต่ขนหางเท่านั้นแหละ ขนหางเท่านั้นที่เหลือนอกจากนั้นนกยุงจะไม่เหลือแม้แต่เนื้อหรือกระดูก ในที่สุดก็จำนอนอยู่นั่น3 คืน เทวดาคณะนั้นก็ใส่บาตรทั้ง3 วัน ก็มาปฏิบัติแม้แต่น้ำก็ไม่ต้องไปตักท่านก็ไปตักให้ ท่านทำทุกอย่างให้ความสะดวกทุกอย่าง เมื่อออกจากดงพญาเย็นแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไป ทางท่านอินทกะว่าเราจะไปไหนที่อินทกะก็วางแผนที่วางทิศทาง มุ่งหน้าตัดตรงตามนี้ครับไปผาภูเขาภูกระดึงตามที่พระจงสั่ง ก็เดินทางจาก ดงพญาเย็นไปประมาณครู่เดียว ประมาณสัก3 โมงเย็น ก็ถึงภูเขาเป็นเขาลาด ลาดมากมีป่าทึบ ยอดเขามองไม่เห็นต้นไม้มากเหลือเกิน ถ้าบอกที่นี่เรียกภูกระดึงด้านทิศตะวันตกครับ ถ้าทิศตะวันออกจะเป็นที่ชันขึ้นยาก แต่คนไปขึ้นทางนั้นเวลานั้นไม่มีคนขึ้น ยังไม่มีคนไปถึงภูเขาภูกระดึงจะมีเพื่อนกับพรานป่า ท่านอินทกะก็บอกว่าภูเขาภูกระดึงลูกนี้เดิมทีเดียวอยู่ในทะเล จมอยู่ในทะเลหลายล้านปีมาแล้วครับ ต่อมาน้ำค่อยเหือดแห้งไปเวลานี้ถ้าเราจะพิสูจน์กันเอาไว้วันข้างหน้า ถ้าว่ามีโอกาส ผมจะพาท่านขึ้นบนยอดเขาภูกระดึง ให้จะได้ชมว่าหลักฐานว่าไอ้ภูเขาลูกนี้เคยเป็นทะเลมันเป็นจริงหรือเปล่าจะมีรอยคราบน้ำทะเล จะมีหอยจะมีปูมีต้นแต่เป็นคราบหมด มันตายแล้ว ก็รวมความวันนั้นก็นอนที่นั่น ไปหาที่ภูเขาภูกระดึงก็ไปพบผาหนึ่ง เป็นผาชะโงก เป็นที่น่าที่อยู่รื่นรมดีมากผายาว ยาวแล้วก็สวยร่มรื่นดีมากมีความสุขฝนตกก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นผาสูง หน้าผาสูง ท่านอินทกะก็บอกว่านิมนต์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลากลับ แต่ว่าการอยู่นี่ถือว่าเป็นที่อยู่ที่เราตั้งทีแรก ต่อไปผมจะพาเที่ยวในที่ต่างๆในที่นี้มีพระหลายองค์ ไม่ใช่มีแต่พวกเรา เวลานี้ปัจจุบันก็มีพระกำลังอยู่ที่ภูเขาภูกระดึงนี่หลายองค์ด้วยกันครับ แต่ว่าหลายองค์ที่ก่อนมาแล้วก็ตายเยอะเหมือนกันเพราะมีความประมาทในชีวิต อาราธนาท่านพุทธบริษัท มองดูนาฬิกาเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี